สวัสดีครับ paluck tidgame ครับ วันนี้ Seven Knights อัปเดต patch ใหม่ครับ กับ dungeon ถ้ำมังกรครับ ถ้ำมังกรเนี่ยอยู่ตรงมุมขวาของการผจญภัยครับ ตรงนี้ฮะ ซึ่งข้อดีของการลงมังกรเนี่ยจะได้รางวัลเป็นวัตถุดิบ หรืออาวุธที่ดีที่สุดของเกมครับ เราก็มาถึงปุ๊บก็ไปที่ถ้ำมังกรที่ไม่ได้เข้าร่วมเลยนะฮะพวกเนี้ย อันที่สองนะ แล้วก็เข้าไปเลยครับ การจัดทีมแนะนำให้จัดทีมหน้า4หลัง1นะครับ โดยจัดทีมหลักให้เก่งที่สุดเข้าไว้ครับ เพราะว่ามังกรตัวนี้ยังอ่อนอยู่ฮะ พลังแสนเดียว เก็บคนเดียวได้ครับ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดู เนี่ยทีมที่1ก็ผมประมาณนี้ ไม่ใช่เซอินนะครับ เพราะยังไม่ได้ปั้น ใช้จูปี้เนี่ยครับ ปั้นมานานแล้ว ลองดูดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้าง หลักๆของทีมจูปี้นะครับ คือเริ่มง้างก่อนเลยครับ ง้างเสร็จปุ๊บนะครับ ผมใช้ไอรีนต่อ เพราะว่า ยังไงเดียไม่ไอรีนแล้ว ง้างจูปี้เสร็จปุ๊บ ใช้ท่า2ต่อครับ ท่ายิงธนูต่อเนื่องเนี่ยแหละ พอใช้เสร็จแล้วไปต่อด้วยท่าของตัวอื่นครับ ผมก็เป็นไอรีน ไอรีนเสร็จก็กลับมาที่นี่ครับ ท่า รอบยิงครับ เนี่ยโจมตีต่อเนื่องไม่ใช่เดี๋ยวใช้ ง้างก่อน ไปที่ยิง3ดอก แล้วกลับมารอบยิงครับ วนงี้เรื่อยๆให้ได้ ถ้า delay เต็มครับ อย่างเงี้ย delay 3ช่องก็ไปอีวาน แต่ถ้ายังเต็มอีกก็ฮิวตัวเองบ้างก็ได้ครับ หรือไม่ก็ ผมใช้เนี่ย ป้าเบล ยิงเพื่อดึง delay อะ เบานิดนึง ไม่ควรนะครับ จริงคือควรจะรอยิงดีกว่า ครับเดี๋ยวกลับมาที่ จูปี้แล้ว จูปี้จะยิงนะฮะ 10,000แล้วก็ตามด้วยธนูครับ แล้วก็ตามด้วยไอรีนเนี่ยไปเรื่อยๆนี่คือแต่ละทีม delay จะไม่เท่ากันนะผมของทีมผมจะประมาณนี้ นี่น่าจะได้ delay แล้วโอเค น่าจะปิดที่จูปี้นะครับช็อตนี้ มังกรพุ่งก่อน ผมว่าเนี่ยตายไม่ตาย โดดไปเลย โอเคครับจบแล้วครับมังกรแรกๆจะง่ายครับรีบเข้ารีบฆ่าครับ
Bow before my feet.
ส่วนใครดูคลิปยาเดี๋ยวผมขอลองอีกตัวหนึ่ง เนี่ยแล้วกัน โอ้มังกรเยอะเว้ย รีบเลยครับ กด skip ก็ดีนะครับมันเปลี่ยนเวลา ง้างก่อน ง้างเสร็จปุ๊บยิง3ดอก อีกสักทีอีกสักที ง้างแล้วยิง3ดอกครับ อ้าวไม่ติดยิงวะหลุดใช่ไหมเนี่ย ยิงแล้วก็ไอรีนแทงเลยครับแรง ไอรีนแทงแล้วก็ กลับไปที่จูปี้ต่อครับถ้ารอบยิง ที่เป็นง้างเสร็จแล้วเป็นอันแดงๆเนี่ยแหละ จูปี้ล่าดีนะทำไปเล่นไปแต่ต้องมีคารอนมากัน stun เท่านั้นเอง มาแล้ว อันนี้ delay แต่3อันนะครับก็ ใช้ ของอีวานก็ได้ครับแรงอยู่ ถ้า delay เต็มเงี้ยฮะอย่าไปฝืนใช้พวกท่าที่เบาๆอย่างท่าโจมตีหมู่เงี้ยไม่เอา เรา จิ้มรอแล้วครับ รอยิงเดี่ยวเนี่ยนะฮะ ตัวการ stun ไปแล้ววะ เสร็จปุ๊บก็ยิงเดี่ยวต่อแล้วครับเน้นให้จูปี้ยิงให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ตอนนี้คารอนเทพนะครับใคร คิดจะล่ามังกรต้องมีติดตัวนะฮะ เนี่ยครับพอจูปี้ delay เต็มก็ มาที่ไอ้ cooldown เต็มไอรีน อีวานต่อครับ เนี่ยยิงธรรมดาก็แรงแล้วจูปี้เนี่ย อุ้ยเขาเริ่มกดจูปี้ผมแล้ว อีวานไปแล้ว ตอนนี้จะแย่เพราะ turn 3ผมไม่มีการ stun งานเข้าแล้วไง ยังไม่ stun ครับรอดไปครับ น่าจะจบที่ดอกนี้นะฮะ โอเคครับจบแล้วครับดันมังกร2รอบครับให้ดูสำหรับคนที่ใช้จูปี้เป็นหลักนะครับ ปารักก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสลงทุกวันครับลงให้เยอะที่จะทำได้เพราะว่ามันของคุ้มจริง ก็ขอจบ การ แนะนำดันมังกรอยู่เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกวิธีการสร้างทีมอีกทีหนึ่งคลิปนี้จบแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ปารักด้วยนะคิดถึง